กลับมาข่าวเช้าช่วงนี้มาติดตามเรื่องการจัดการการขายสลากกินแบ่งรัฐบาลเกินราคานะคะรัฐบาลค่ะก็ย้ำว่าจะมีการคุมเข้มจัดระบบขายสลากกินแบ่งรัฐบาลโดยจะเริ่มต้นเดือนมิถุนายนนี้นะคะแล้วก็เตรียมที่จะมีการตั้งจุดรับซื้อสลากคืนสำหรับตัวเลขที่ไม่มีผู้ซื้อด้วยโดยพลตรีสรรเสริญแก้วกำเนิดรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยนะคะว่าคสช.และรัฐบาลจะเริ่มจัดระเบียบการให้โควต้าผู้ค้าสลากใหม่หลังจากที่สัญญาผูกพันการให้โควต้าสลากกินแบ่งเดิมได้สิ้นสุดลงโดยเริ่มจัดระบบราคาตั้งต้นจากกองสลากแล้วก็ระบบโควต้าแก่ผู้รับไปจำหน่ายทั้งในกรุงเทพมหานครแล้วก็ในต่างจังหวัดทุกจังหวัดในราคาต้นทุนจากกองสลากในราคาที่ต่ำกว่าปัจจุบันโดยอาจจะตั้งราคาเอาไว้ที่ฉบับละ70 บาทนะคะเป็นราคาเริ่มต้นเพื่อให้มีส่วนต่างกำไรมากขึ้นเนื่องจากที่ผ่านมาค่ะผู้ได้รับการจัดสรรไปไม่ได้จำหน่ายเองแต่มีการขายกลับมาให้รายใหญ่แล้วก็ขายให้เครือข่ายจนราคาสลากนั้นสูงขึ้นตาม โดยให้ราคาที่กำหนดนะคะอยู่ที่คู่ละ80 บาทตั้งแต่เดือนมิถุนายนเป็นต้นไปนอกจากนี้ค่ะก็จะแบ่งสัดส่วนรายได้เอาไว้รับคืนสลากคืนนะคะเพื่อที่จะครอบคลุมเหตุผลที่ผู้ค้าสลากมักจะมีการอ้างว่าประชาชนไม่นิยมซื้อบางเลขจนทำให้จำหน่ายสลากไม่หมดจึงต้องขายเกินราคาเพื่อที่จะนำราคานั้นมาชดเชยสลากที่ขายไม่ออกและหากพบว่ามีการกระทำความผิดก็จะถูกลงโทษตามกฎหมายด้วยค่ะ